ครับผมขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ถอดเปลี่ยน CPU กันนะครับผม อันดับแรกครับก็ให้เราดูที่ ซิงค์พัดลมนะครับพัดลม CPU เลยนะครับจะเห็นลูกศรนะครับชี้ออกจากตัวซิงค์ นะครับผมก็ให้เราทำการ บิดตัวล็อกนะครับให้ลูกศรชี้เข้าหาซิงค์นะทุกตัวเลยนะครับผม นะครับ บิดเข้าหาทุกตัวเลยนะครับ ถอดสายไฟ CPU นะครับผมถอดสายไฟนะครับ จากนั้นนะครับใช้มือจับนะครับผมข้างที่ถนัดนะก็ ค่อยๆยกเอาตัวซิงค์แล้วก็พัดลมออกมานะครับผม นะครับเราจะ ได้ซิงค์นะมาแล้วนะครับผม นะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ เช็ด ซิลิโคนที่ติดบน หลัง CPU นะครับก็ เซตทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราทำการ เช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปลดตัวล็อกนะครับโดยการโยกขวาแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับยกตัว ล็อก CPU ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะใช้มือข้างที่ถนัดนะครับ หยิบนะครับ ลง นะครับผมนะ หยิบค่อยๆหยิบขึ้นมานะครับผม นะครับ ก็หน้าสัมผัสทองแดงนะครับผมอย่าสัมผัสโดยเด็ดขาด นะครับ ก็ให้เก็บไว้ให้ดีนะครับผม สำหรับการถอด CPU ก็ มีเท่านี้แหละนะครับผม ก็ฝากกดไลค์นะ Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ